อ้วนเอาอ้วนเอา
เวลามันก็พูดกันนะว่านอนก็แม่ให้กินเงินเจ๊โอ้ยน่าหลายว่ะ ตอนสมมติมันคุยไป แม่กินไอ้คิวไม่ชวน เอาไป นี่ก็จะเกี่ยว พูดเลย ออกมาเนี่ยก็แบบจับความได้กัน ทำนี่มากที่สุดมันขายไอ้ ไม่มี รายวันมันขายเนาะ ไม่รู้ อืมก็ มันพูดบอกว่ามันถ้าแม่ในเดือนหนึ่งได้เป็นแสนนี่น่ะ ต้องเรื่องขาย ไอ้เงินแสนหนึ่งเอาไว้ทำไมไอ้เงินไอคิวที่ได้หลายกันอยู่หรอ ไม่เอามันเดือนละแสนก็ดีนี่มันหาย
<laughs> แม่ ก็ค่อยป่วนไปเลย
มันหายเงียบหายเงียบเลย
กินนี่เนี่ยโอ้ยทีนี้แล้วมึงเอ้ยไม่เถียงแล้ว
ใช่ แต่ว่ามันอ้วนเอาอ้วนเอาค่ะ
จะได้รวยนี่ จะได้รวยนี่ ป้าดเดี๋ยวแต่คุยที่นี่
กัน เอาไปกินแล้วมันจะเป่าออกไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่คอยดูโชนเอาโชนโต๊ะมันเราคอยดูมันจะอ้าปากรอไหม
เดี๋ยวมันอร่อยเด้อ ถูกปากเลยเด้อ ถูกปากเลยเด้อ นั่นนั่นอาปากไปเลย โอ้ถูกปากแล้ว
มือ
เออ
รถมือแหละ
เดี๋ยวนะมันกินอะไรกินได้ เดี๋ยวก็ มันจะเป็นตอนที่มันก็จะอร่อยกว่าเป็นน้ำ อ่ะ เอาเลย
อร่อยไหม
แล้วไอ้ไง
อร่อยไหม มากโคตรเลย
จักแล้วเนาะไม่เคย
โอ้ยไม่เท่าเท่าเท่าโคตรอ้วนเลย
ได้เลยนี่ อร่อยนี่ อร่อยเลยที่นี่ เลยแล้วเขาเปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
ซื้ออะไรมาให้กินหมด อะไรก็กินหมด
ง่ายๆหน่อยนั่นน่ะง่ายๆ
โอ้ยนู่นน่ะ
ไอ้คิดว่าอยากก็ยุ่งเถอะเนาะ
โอ้ยนู่นน่ะ โอ้ยนู่นน่ะ ดูดเอาดูดเอานะนะนะ
หลับเปียงเลยกินข้าวได้หรือเปียงอะไรเดี๋ยวกิน ของอะไรนะ
80
เออเดี๋ยวไม่ใช่400 500 80 บาท เออกินแล้วไปกิน80 บาทกินได้กินตั้งนานเนี่ย
จากช้อนนี่แม่
สองช้อน เราโน้มไม่ได้บังคับ
สองช้อนอันเนี้ยนะ
แล้วยายขึ้นก็บอกมึงว่าโอ้ยนายแบบ มึงน่ะเขาบอกผมไม่กินหนาวก็ไม่นาก็เอาแม่ เอาแม่เอาลูกเอาแม่มึงเกิดมาไงได้เนี่ย แต่คนนี้เกิดได้แน่นอน แต่คน ที่มีตาย
อ่ะช้อนเดียวช้อนเดียว จานยาจานยาจานยา
คนที่ไม่ตาย
จะมาลองกินอีกจะทำยังไงแม่
เคยลองกินลูกกินเป็นเวลา เก้าคำ อ้าวอ๋อ โอเล่